สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเราได้รับของที่สั่งจากอีกซีกโลกหนึ่งในเวลาแค่ไม่กี่วันเนี่ย เบื้องหลังความเร็วสุดๆนั้น มันมีศาสตร์อะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับ ว่าทำไมสินค้าที่หนักเป็น 10 10 ตัน ถึงได้นอนนิ่ง ๆ อยู่ในเครื่องบินได้ แม้ว่าเครื่องจะบินอยู่สูงถึง 35,000 ฟุตก็ตาม ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ของที่หนักมากๆ ขนาดนั้น อยู่ในเครื่องบินที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เอ มันจะอยู่นิ่ง ๆ ได้ยังไงกันนะ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เอาละครับ เพื่อจะหาคำตอบเนี่ย เราจะไปสำรวจกันทีละขั้นตอนเลย ตั้งแต่เรื่องของแรงที่เรามองไม่เห็น วิธีการสร้างฐานที่มั่นคง ไปดูรหัสลับของอุปกรณ์ต่างๆ แล้วถ้าเกิดเครื่องมือธรรมดาใช้ไม่ได้ล่ะ จะทำยังไง ไปจนถึงการรับมือกับสินค้าชนิดพิเศษ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยครับ นั่นก็คือการต่อสู้กับแรงมหาศาลที่มองไม่เห็นครับผม มันคือหลักฟิสิกส์พื้นฐานเลยนะ ที่ทุกคนในวงการคาร์โก้ต้องเข้าใจ และที่สำคัญคือต้องเอาชนะมันให้ได้ ตัวเลขนี้คือ 1.5G ครับ มันคือค่า load factor หรือถ้าจะพูดง่ายๆ ก็คือแรงกระทำไปข้างหน้านั่นแหละครับ หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าสินค้าทุกชิ้นจะต้องถูกยึดให้ทนต่อแรงได้มากถึง 1.5 เท่าของน้ำหนักตัวมันเองเลยนะ คือถ้าของหนัก 1,000 กิโลกรัมเนี่ย จะต้องถูกยึดให้แน่นเหมือนกับว่ามันหนักถึง 1,500 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ โห ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ พอเราเข้าใจเรื่องแรงมหาศาลเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูแนวป้องกันด่านแรกสุดกันเลย นั่นก็คือการสร้างพาเลทที่มั่นคงครับ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่จริงๆ แล้วสำคัญที่สุดเลยครับ ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่บนพื้นดินเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือต้องกระจายน้ำหนัก ของที่หนักที่สุดต้องอยู่ล่างสุด แล้วก็ตรงกลางเป๊ะๆ เพื่อให้จุดศูนย์ถ่วงมันมั่นคง 2 ก็คือการเรียงสลับแบบที่เรียกว่า T-stacking ครับ นึกภาพเหมือนเราก่อกำแพงอิฐเลย เพื่อให้ของมันขัดกันเองไม่ให้ล้มเป็นโดมิโน 3 ต้องกำจัดช่องว่างให้หมดครับ เพราะทุกๆ ช่องว่างเนี่ยมันคือพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้สินค้าขยับตัวได้ และสุดท้ายครับ ใช้สายรัดเสริมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก่อนจะคลุมตาข่ายจริง เพื่อจัดการกับของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่อาจจะดิ้นหลุดออกมาได้ เอาละครับ จุดที่น่าสนใจจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ คือต่อให้เราจัดเรียงพาเลทได้perfect แค่ไหนนะ แต่ถ้าอุปกรณ์ที่ใช้มันไม่เข้ากัน ก็อาจจะไม่ปลอดภัยอยู่ดีครับ นี่แหละครับคือหัวข้อที่ 3 ของเรา รหัสความเข้ากันได้ ซึ่งมันจะบอกเราว่าทำไมพาเลทกับตาข่ายเนี่ย มันถึงได้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เหมือนกันทั้งหมด รหัสที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ คือ Certification Configuration Code มันสำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะมันไม่ได้บอกแค่ขนาด แต่บอกถึงมาตรฐานความแข็งแรงที่อุปกรณ์ชิ้นนั้น ๆ ได้รับการรับรองมาครับ ดังนั้นการจับคู่รหัสนี้ผิดพลาดเนี่ย อาจจะหมายถึงหายนะของระบบทั้งหมดได้เลย กฎของมันง่ายมากๆเลยครับ ถ้าโค้ดบนพาเลตกับตาข่ายมันเหมือนกันเป๊ะ ก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพความแข็งแรงเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โค้ดมันต่างกันปุ๊บนะ ความแข็งแรงของทั้งชุดจะถูกลดทอนลงมา เท่ากับชิ้นที่อ่อนแอที่สุดทันที ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือความเสี่ยงที่ร้ายแรงมาก ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือหลักการทางวิศวกรรมที่เป็นสากลข้อนี้นี่เองครับ ความแข็งแรงของทั้งหมด ถูกกำหนดด้วยความแข็งแรงของชิ้นส่วนที่อ่อนแอที่สุด นี่แหละครับ คือกฎเหล็กที่ควบคุมการขนส่งสินค้าทางอากาศทั้งหมดเลย แล้วถ้าเกิดว่าสินค้ามันดันใหญ่เกินไป หรือว่าหนักเกินกว่าที่ตะข่ายธรรมดาจะรับมือไหวล่ะครับ แม้ว่าจะเป็นตะข่ายที่รหัสเข้ากันได้ดีแล้วก็ตาม จะทำยังไงดีคำถามนี้นี่แหละครับ ที่จะนำเราไปสู่ความซับซ้อนในระดับต่อไป จุดที่เครื่องมือมาตรฐานอาจจะไม่พออีกต่อไปแล้ว และนี่คือจุดที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญขั้นสูงเข้ามาช่วยแล้วครับ เมื่อตะข่ายธรรมดาธรรมดาเอาไม่อยู่ เราจะเข้าสู่โลกของการยึดตรึงขั้นสูงที่เรียกว่า primary tie down ซึ่งก็คือการใช้สายรัดที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดี เข้ามาทำหน้าที่แทนที่ตะข่ายไปเลย วิธีนี้เนี่ยเขาจะใช้กับสินค้าที่ไม่ธรรมดาครับ อย่างเช่นพวกยานพาหนะ หรือเครื่องยนต์ที่มีรูปทรงแปลกๆ แล้วก็น้ำหนักกดทับเป็นจุดๆ หรือพวกสินค้าที่มันยาวเกินขอบพาเลตออกมา หรือแม้แต่พาเลตเปล่าที่ซ้อนกันสูงๆ ซึ่งตาข่ายธรรมดาเนี่ยมันรัดให้แน่นไม่ได้นั่นเองครับ สิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ คือวิธีนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำกันแบบกะกะเอานะครับ การยึดตรึงแบบ primary tie down ทั้งหมด จะต้องมีเอกสารการคำนวณอย่างเป็นทางการที่เรียกว่า tie down calculation sheet ซึ่งดำเนินการและตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นพิเศษเท่านั้นครับ ไปกันต่อเลยครับ มาดูกันว่าเรื่องนี้มันจะซับซ้อนขึ้นไปได้อีกยังไง ในหัวข้อที่ 5 การจัดการสินค้าชนิดพิเศษ หรือถ้าจะให้พูดแบบเท่ๆก็คือ หลักวิศวกรรมเบื้องหลังการเสริมฐานรองรับ และการจัดการกับสินค้าที่มันยื่นเกินขอบออกมานั่นเอง การทำ shoring นะครับ มันคือการที่เราเอาวัสดุอย่างเช่นไม้เนี่ยไปช่วยกระจายน้ำหนักที่มันกดลงมาเป็นจุดๆ ให้ออกไปในพื้นที่ที่มันกว้างขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้พาเลตของเครื่องบินเสียหาย พูดง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับเวลาเราใช้ที่รองแก้ว เพื่อป้องกันไม่ให้โต๊ะไม้เป็นรอยจากแก้วน้ำหนักหนักๆนั่นแหละครับ หลักการเดียวกันเลย แล้วก็มีเรื่องน่าทึ่งทางวิศวกรรมอย่างหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ รู้ไหมครับว่าแค่เราจับแผ่นไม้อันเดิมเนี่ยมาวางตั้งขึ้นแทนที่จะวางราบลงไป มันจะแข็งแรงขึ้นถึง 8 เท่าเลยนะครับ โอ้โห แค่ปรับเปลี่ยนมุมนิดเดียวก็เพิ่มความแข็งแรงได้มหาศาล นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการทำ shoring ขั้นสูง ส่วนของที่มันยื่นเกินออกมาเนี่ยนะครับ มันมีความเสี่ยงสำคัญอยู่ 4 ข้อที่ต้องเช็คให้เป๊ะเลย ข้อแรก area load หรือน้ำหนักต่อพื้นที่เนี่ย มันเกินขีดจำกัดหรือเปล่า ข้อ 2 linear load คือมีน้ำหนักกดทับเป็นแนวยาวมากไปไหม อย่างเช่น ล้อรถยนต์ที่กดลงบนพื้น ข้อ 3 center of gravity หรือจุดศูนย์ถ่วงของมันจะทำให้ทั้งพาเลตเอียงหรือเปล่า และข้อสุดท้าย contour คือส่วนที่มันยื่นออกมาเนี่ย จะไปเกี่ยวกับโครงสร้างภายในของเครื่องบินไหม ทุกข้อคือจุดที่ผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ และสุดท้ายนะครับ เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ หรือเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ แต่ทุกอย่างต้องอาศัยระบบที่เข้มงวดมากๆ ซึ่งประกอบด้วยความเชี่ยวชาญและความรับผิดชอบของมนุษย์ นี่คือหัวข้อที่ 6 ครับ ระบบความปลอดภัยที่อยู่เบื้องหลัง หรือทีมผู้เชี่ยวชาญที่คอยดูแลให้ทุกเที่ยวบินปลอดภัยนั่นเอง ความปลอดภัยเนี่ยคือการทำงานเป็นทีมครับ มันคือระบบที่ตรวจสอบซ้ำกันหลายชั้นมากๆ เริ่มจากพนักงาน Build Up ที่เป็นด่านแรกสุดเลย คอยจัดเรียง คอยตรวจสอบเบื้องต้น จากนั้นก็จะมี Loading Supervisor เข้ามาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง และสำหรับเคสที่มันซับซ้อนมากๆ ก็จะมี Load Master ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุด มาคอยคำนวณและอนุมัติเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ เห็นไหมครับว่าขนาดพาเลตเปล่าๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเนี่ย เชื่อไหมครับว่ามันยังมีขั้นตอนที่เป๊ะมากๆเลย ตั้งแต่การต้องใช้พาเลตฐานที่สภาพดีเท่านั้น ต้องยกพื้นขึ้นมา ต้องใช้สายรัดอย่างน้อย 5 เส้นในทิศทางที่กำหนดเป๊ะๆ ไปจนถึงการวางหัวเข็มขัดไว้ด้านบน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้กองโลหะที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย กลายเป็นวัตถุอันตรายที่พร้อมจะพุ่งทะลุทะลวงทุกอย่างระหว่างเที่ยวบินได้นั่นเองครับ ทีนี้ ครั้งต่อไปที่ได้เห็นเครื่องบินขนส่งสินค้า จะมองมันเปลี่ยนไปไหมครับ จะนึกถึงเครือข่ายที่มองไม่เห็นอันนี้ไหม เครือข่ายที่ประกอบไปด้วยหลักฟิสิกส์ กฎเกณฑ์ และความเชี่ยวชาญของคน ที่คอยยึดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ภายในอย่างสมบูรณ์แบบ นี่แหละครับ คือศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความปลอดภัยบนท้องฟ้าของเราครับ